เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะแล้วเราก็อยู่กันกับเกม Bleach Brave Souls เช่นเคย อ่ะวันนี้มี เล็กๆน้อยๆมาฝากกัน นั่นก็คือเนื้อเรื่องย่อยเพิ่มมาหนึ่งเรื่องนะฮะสำหรับsub story เนื้อเรื่องย่อยในเนื้อเรื่องThe Visored contest นะฮะนั่นก็คือเป็นภาคของ The White Search นั่นเอง เป็น พวกแก๊ง White Search อะแก๊งหน้ากากอะไร <coughs> มาตั้งแต่วันที่ 9 นะฮะ นั่นก็คือเมื่อวานแล้ว นะ เล่นจบก็จะได้ไอคาวาเลิฟสีส้มตัวนี้นะ เอาไปทำอะไรได้ไหมก็ ไม่ได้หรอกก็เอาไปอัพ หรือไม่ก็เอาไปขายแล้วแต่เราเลย แต่ว่าสิ่งที่ได้จากเนื้อเรื่องย่อยก็คือเพชรฮะ ตั๋ว ยัน แล้วก็ คังจำนวนหนึ่ง ด่านเขาก็จะมีทั้งหมด 15 ด่านเลยฮะ 15 ด่านเลย โดยด่านที่ 1 กับ 2 นะ ด่านที่ 1 จะได้ยัน ด่านที่ 2 จะได้คัง แล้วก็สลับกันไปสลับกันไปแบบนี้แหละ ยันคัง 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 จนถึงอันที่ 15 15 จะได้เป็นไอคาวาเลิฟสีดาวแทน นะฮะ โดยจะได้ ยันผ่าวิญญาณทั้งหมด 35 อัน ยันก็คืออันที่อยู่บนหัวเนี่ยรูป 35 ข้างบนนะฮะ ปุ๊บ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 เห็นไหมไม่รู้ แล้วก็ได้คังตาละ 30,000 ครับ รวมกันเป็น 200,000 210,000 สำหรับคังนะ ก็เยอะเอาเรื่องอยู่ แล้วก็ได้เพชรครับแน่นอน ด่านละ 5 เพชรครับ ทั้งหมด 15 ด่านเป็น 75 เพชรครับ ก็ใครที่ขาดเพชรอยู่นิดหน่อยก็สามารถไปฟาร์มกันได้ หรือไม่ก็ ผู้เล่นเก่าก็สามารถไปเก็บเพชรกันได้ในด่านนี้นะ เพราะว่าผู้เล่นเก่าค่อนข้างที่จะหาเพชรยากแล้ว ก็ไปเก็บเพชรกันหน่อยสัก 75 เม็ดนะ ก็ด่านก็ไม่ได้ยากอะไรนะ เล่นง่ายๆ เอาตัวธรรมดาไปเล่นก็ยังเล่นได้เลยฮะ โอเค รายละเอียดก็จะมีประมาณนี้แหละ เราไปเล่นเมื่อไหร่ก็ได้ เขาจะไม่จำกัดเวลานะ มันจะอยู่ตลอดในเนื้อเรื่องย่อยนี้แหละฮะ อันนี้ก็เป็นประชาสัมพันธ์เล็กๆน้อยๆจากทางเกมนะฮะ ผมจึงเอามาบอกให้ทุกคนได้ฟังกัน เผื่อใครแบบ ฟาร์มเนื้อเรื่องย่อยจนหมดแล้วเนาะ ก็เลยแบบไม่สนใจละช่างมัน อันนี้ก็เอามาบอกกันนะว่าเนื้อเรื่องย่อยมีด่านมาแล้ว ไปเก็บเพชรกันหน่อย <laughs> โอเค ก็คงต้องฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้นะฮะ สั้นๆง่ายๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้านะฮะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ